รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ แล้วก็ CD นะครับ ตัวนี้เป็น Sony นะครับ โมเดล CFD-S300 นะครับ ตัวนี้จะออกสีครีมนะครับ ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้หัวกลมนะครับ ด้านล่างเป็นช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดนะครับ ไม่ได้รองให้นะครับ ถ่านเบอร์ดี 6 ก้อนนะครับ เสาวิทยุไม่หักไม่งอนะครับ หูหิ้วสภาพดีนะครับ นะฮะสินค้ามีรอยบ้างนะครับ มีสีเพี้ยน มีสี fade บ้างนะครับ ตามกาลเวลานะสินค้ามือสองงดดราม่านะครับ ทดสอบเริ่มต้นเลย เริ่มต้นเปิดเครื่องนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิดปิดเครื่อง อันนี้ปุ่มตั้ง sleep ตั้ง sleep นะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ด้านล่างจะเป็นด้านขวานี่จะเป็นฟังก์ชัน CD วิทยุเทป MAGA BASS อันนี้เปิดปิด volume นะฮะ เพิ่ม volume ลด volume อันนี้ฟังก์ชัน CD นะครับ กด play CD อ่านเร็วครับแผ่นก๊อปแผ่นเป็นรอยอ่านหมดนะครับ สามารถเลื่อน track จากตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเลื่อน track จาก next reverse ตรงนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวทดสอบเนี่ยฮะเลื่อน track ตรงนี้ได้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นป้านตั้งพวกฟังก์ชัน CD นะครับ ว่าจะดูแนวไหนดูติดลบ หรือว่าอะไรยังไงนะฮะเลขนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตั้งโปรแกรม Replace or Shift นะครับ ตั้งได้หมดนะครับ แท็ก C นะครับ ตัวนี้แผ่นเป็นรอยมากนะครับ แผ่นเป็นรอยมากๆก็ยังอ่านปกตินะครับ ตัวนี้ เพิ่มลดเสียงนะครับ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD ลงเทปกด Play บน Record นะครับ เครื่องนี้อัดจาก CD ลงเทปอัดจากวิทยุลงเทปได้นะครับ มี Mega Bass ตัวนี้เบสหนัก สำหรับคนที่ชอบเบสหนักๆแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เพราะลำโพงตัวใหญ่มากนะครับ ตัวมันเองก็ใหญ่มากนะครับ เสียงแน่นฮะสำหรับคนที่ชอบเบส CD โอเคนะครับ ต่อไปเดี๋ยว test ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ ปุ่มบางปุ่มนะต้องกดเน้นหน่อยนะฮะ ปุ่มบางปุ่มแต่ใช้ได้หมดได้ใช้งานได้หมดปกตินะครับ นี่ฮะกอขวานะครับพอซ้ายกอขวาเต็มระบบนะครับ ระบบเทปนะครับ ไม่มีหย่อนไม่มียานนะครับ
最も大切とよく耳にします。さあ。
อันนี้ที่อัดจาก CD ตัวนี้เมื่อกี้นะครับ นะครับ ต่อไประบบวิทยุนะครับ ตรงกลางนะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ กดเดี๋ยวจะสอบ AM ให้นะฮะ จูนคลื่นก็คือ next reverse ตรงนี้นะครับ Auto Detect คลื่นนะว่าเจอคลื่นจะหยุดเองอันนี้
นักปฏิบัติธรรมวัดเขาพานทองจังหวัดกาญจนบุรี
AM นะครับ กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะครับ เจอคลื่นจะหยุดเองอัตโนมัติ
Xconnect.net โดย Eastfield นมที่อร่อยที่สุดเปิดประสบการณ์ใหม่กับรสชาติที่เหนือกว่า
เมมคลื่นได้ถึง 10 กว่า channel นะครับ ถ้าเจอคลื่นอยากเมมอยากติดไว้ก็กดค้างไว้ จะกระพริบ
Non-stop music.
ปึ๊บแปลว่าเมมแล้วนะครับ
ไม่ใช่
เนี่ยฮะ อันนี้แปลว่าเมมแล้วนะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ นี่ฮะที่เมมไว้นะครับเดี๋ยวทดสอบอัดนะครับ
บัตรเครดิตวงเงินเขายังได้แค่ไม่ไอ้นี่เลย
อาจจะวิทยุลงเทปนะครับ
ใบมั่นใจอ่ะเพราะ ว่า
Playable Record นะครับ
มันก็มีหลักฐานที่จริงๆไม่ใช้บัตรเครดิตเขาอ่ะ2 เดือนหลังใช่ป่ะแล้วก่อนนั้นที่ใบคบเขาอ่ะนี่ใบก็มีหลักฐานว่าใบก็ใช้จ่ายอยู่เขาหมดไปเป็นล้านเหมือนกัน
เครื่องนี้ได้มาแค่ตัวเครื่อง
ใบก็มี
ฉะนั้นคุณจ่ายทุกอย่างเหมือนกัน
กับสายไฟนะครับรีโมทไม่มีให้นะครับ
ทุกอย่างถ้าวิ่งใบก็จ่ายค่ะ
มาร์ชเขาบอกเขาจ่ายทุกอย่างเหมือนกันมาร์ชว่ายังไง
ทดสอบฟังที่อัดเมื่อกี้นะครับ
เพราะว่ามันก็มีหลักฐานที่จริงๆไม่ใช้บัตรเครดิตเขาอ่ะ2
นี่ฮะที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ
เดือนหลังใช่ป่ะแล้วก่อนนั้นที่ใบคบเขาอ่ะนี่ใบก็มีหลักฐานว่าใบก็ใช้จ่ายอยู่เขาหมดไปเป็นล้านเหมือนกัน
โอเคนะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ เทปก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบนะครับ เสียงดีนะฮะแยกระบบซ้ายขวาชัดเจนนะครับ
幼
เสียงเบสแน่นมากนะครับ
神。
ตัวนี้เพราะตัวมันใหญ่นะครับ
悲しかったあの時のあの白い花だよ。
หูฟังเสียบออกปกตินะครับ ด้านนี้นะครับ เป็นสเตอริโอนะครับ
白い雲が浮いてた。
สินค้าซื้อไปพร้อมใช้นะครับ มีสายไฟเรียบร้อยนะครับ เสียบไฟบ้านเราได้เลยนะครับ
ふるさとの高いあの峰。さよな。
โอเคนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ